สวัสดีค่ะพี่น้องกับเรากับช่องน้องรถเมย์นะคะ อ่าพี่น้องเขาเจองานใหญ่ในรอบปีนะคะ โต๊ะจีนแบบเยอะมาก โต๊ะจีนใหญ่เยอะมาก เจองานช้างในรอบปีแล้วค่ะพี่น้อง น้องหญิงกำลัง check sound ค่ะพี่น้องอ้าว อันนี้มันยังงานเจ้าภาพด้วยค่ะพี่น้อง สุดยอด เริ่มงานแล้วนะคะ คนนอกเข้าชมได้ประมาณสี่ทุ่มค่ะ น้องหญิงกำลัง sound check sound check สองเพลงแล้ว เจ้าภาพก็จะขึ้นเปิดงานนะคะ
รักบ่มีวันจาง ผู้ชายคนแรก
แขกเยอะมากค่ะพี่น้องเบิ่งบรรยากาศในงาน
ขอบคุณมาลัยน้ำใจครับขอบคุณแขกผู้เกียรติที่เข้ามาร่วมงานวันนี้นะครับด้านหลังของท่านนะครับตอนนี้เป็นการแสดงโชว์มังกร ขึ้นเสานะครับ เอาไหนๆก็มาภาคกลางแล้ววันนี้ขออนุญาตนะครับลิขสิทธิ์เด้อ <laughs> แต่ขออนุญาตนะครับวันนี้เพื่อเป็นการ cover เนาะนะครับอีกหนึ่งผลงานเพลงอาจารย์มาสาวเพชรบุรีมา
อ้าวเข้าไปดิ
สิ่ง หลายคนหลายท่านขอมานะครับขออนุญาต
เพลงเมื่อกี้ผ่านไปเพราะมากแต่ไม่สามารถ
แปดแล้วเนาะ ผ่านแปดปีแชมป์ประถมอายุแปดขวบสองสมัยประเทศไทย
รอไม่สามารถ ไม่สามารถ เอาลงได้เพราะว่าโดนลิขสิทธิ์นะคะพี่น้อง
นะครับห้องก็สิกลับมาเหลือปืนใหม่อ่ะขอบคุณอีกครั้งหนึ่งปกติน้องจะร้องประมาณยี่สิบเพลงต่อคืน ตอนมิกเสียงแต่วันนี้นะครับด้วยเวลาที่จำกัดเชิญเจ้าภาพนะครับแขกผู้เกียรติมาถึงงานเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขอบคุณ นะครับขอบคุณท่านสอทอนะครับมาล่ำมือนี้มาลำงานนี้ครับเสร็จงานนี้เราไม่ได้ตังค์เลยนะครับ เราไม่ได้ตังค์มางานนี้ครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่าท่านสทจ่ายหมดตั้งแต่วันทำสัญญาแล้วครับขอเสียงปรบมือให้เจ้าภาพอีกครั้งหนึ่งครับ
อู้สุดยอดนะคะ
เพิ่งเคยเจอครับพี่น้องครับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับเพิ่งเคยเจอ ปกติแล้วเราทำสัญญาก็วางมัดจำแค่ไม่กี่ตังค์นะครับแล้วมาจ่ายเสร็จตอนสว่างตอนเลิก
คนมาบ่ได้คน คนเนาะเขาบอกว่าประมาณสี่ทุ่ม จะถึงถึงจะให้เข้า
แต่เจ้าภาพนี้บอกว่าไม่ได้
สามประมาณสามทุ่มนี่โต๊ะจีนจะเริ่มเก็บค่ะ
ไหนๆก็จะมาอยู่แล้วไม่ต้องทำสัญญาวางเงินให้ตั้งแต่วันที่คุยกัน
แล้วสี่ทุ่มถึงจะให้คนนอกเข้ามานะคะ
นะครับเพราะนั้นวันนี้นะครับด้วยความรักด้วยความเคารพที่ท่านสทผมเรียกแต่ท่านว่าสทสทนะครับวันนี้ถือว่าท่าน
เข้าดูได้ค่ะ มื้ออื่นผู้ใดอยู่หอดมื้ออื่นเสาร์มีข่าวได้ยินว่าโปรยทานเจ็ดแสนบาท
ให้เกียรติกับพวกเรามากเลยนะครับวันนี้
ใช่เครื่องบิน
ถือว่าเป็นบุญวาสนาที่มีโอกาสมาร่วมงาน
เฮลิคอปเตอร์นะคะแต่เฮลิคอปเตอร์ก็ ชั่วโมงหนึ่งก็เป็นแสนนะคะจ้างเฮลิคอปเตอร์นะคะ
งานอันยิ่งใหญ่ครับจัดงานบวชให้กับลูกชายทราบว่ามี การแห่นาคบนเครื่องบินด้วย
แมนค่ะ
เราเห็นช้างมาแล้วนะครับ
รอบบทสามรอบนะ
นั่งช้างมาแล้วแต่แห่นาคบนเครื่องบินนี่เพิ่งจะมีงานนี้งานแรกนะครับ
สุดยอดค่ะมาเลยพี่น้อง
ขอบคุณเป็นอย่างสูงและมีการแจกรางวัลนะครับให้ของชำร่วยกับแขกผู้มีเกียรติขออนุญาตเคลียร์หน้าเวทีครับตอนนี้เข้าสู่พิธีการแล้วนะครับขอบคุณ
งานใหญ่งานสาก รอด้วยค่ะพี่น้อง ผู้ใดสีมาก็มาได้เมื่อเสาร์
แขกผู้มีเกียรติมากมายนะครับญาติพี่น้องที่ผมอาจจะเอ่ยนามไปไม่ถึงนะครับวันนี้เป็นงานอุปสมบทครับสำหรับท่าน
มา นาคน้ำกันค่ะพี่น้อง
สิบเอกสุรศักดิ์หวนสันเทียนะครับบุตรชายของท่านสทจันทร์หวน หวนสันเทียนะครับที่พัทธสีมาวัดบางปลิ้งวันวันพรุ่งนี้เป็นงานอุปสมบทนะครับขอบคุณแขกผู้มีเกียรติอีกครั้งหนึ่งไม่ได้ต้องขอประท่านอภัยพี่น้อง
พี่น้องบางงาน
เอฟ ซี แฟนคลับถ่าใจหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ
งานใหญ่แห้งนะคะ
นะครับหลังจาก mix เสียงเสร็จพี่น้องไปนั่งถ่าอยู่สะก่อนนะครับเออไปนั่งที่รอบๆข้างสะก่อนให้งานเลี้ยงพิธีการเพิ่นเสร็จเดี๋ยวเวลาเท่าไหร่นั้นจะว่ากันอีกครั้งหนึ่งอังอุ๋งอิงขออนุญาตพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับนะครับขออนุญาตเคลียร์หน้าเวทีนะครับก็จะส่งบนเวทีนี้ต่อให้กับทางเจ้าภาพนะครับซึ่งพิธีกรพิธีการตอนนี้เดินทางมาถึงเป็นที่เรียบร้อย
ปลาเห่า ปลาเห่า ไป ไปลงไป
มาขอเสียงปรบมือต้อนรับพี่ดำ มาแล้วพี่ดำโปเอสของเรานะครับพร้อมด้วย
ไป ไป ลงไปกันดีกว่าปะ
บรมครู มาด้วยกันวันนี้ยินดีต้อนรับนะครับพ่อพ่อดำนะครับ
สาวศรีสะเกษ
ต้องขอกราบสวัสดีสำหรับพี่น้องชาวบางปิ้งพี่น้องชาว
พี่หมอน
มหาชัยและก็ทุกสถานที่
พี่หมอน
และก็โดยเฉพาะพี่น้องชาวบุรีรัมย์สุรินทร์
พี่หมอนโอ้ยหอมเถอะ
แล้วก็ศรีสะเกษ
มื้อนี้สำนึกก็หอม
คนไหนอยู่ศรีสะเกษสุรินทร์ครับ
เฮ้
เยอะเลย
สายศรีสะเกษสาวศรีสะเกษบ่
ขอบคุณมากๆที่มาให้กำลังใจกันวันนี้ต้องขอบคุณท่านสท
สาวศรีสะเกษอ่ะ
ทำไมคนต้องพูดว่าสาวศรีสะเกษทั้งที่แบบว่า
นะครับท่านสท ซึ่งถือว่า
ศรีสะเกษเขาออกปกติเด้
บ่
คำว่าศรีสะเกษคือปกติเลย
ปริญญาโทรุ่นเดียว
บ่
คนศรีสะเกษ
กับคุณทศพลมะปาน
ไม่ใช่คนศรีสะเกษ
ผมแนะนำ
อ่ะ
ไม่มี
ให้เรา
ลอง
นอกจากว่าไปใส่อะ
ทำหน้าที่พิธีกร
ค่อยเป็นคำนั้นไปแต่
เออ
คุณทศพล
ว่าคำว่าศรีสะเกษนี่คือ
เออเอาลองลองบอกศรีสะเกษให้ฟังหน่อยมันเป็นจังไงหมายถึงว่า
ศรีสะเกษ ก็คือเขาเจ้าก็บอกปกติแบบว่า
คำคำภาษาสีสีคำคำแบบ
สิไปใส่กินข้าวละบ่อย่างเงี้ยอันเนี้ยอันนี้ค่อยออกสำเนียงแต่ว่าคำว่าเกตของคนที่บอกว่า
เออ
คนมาบอกว่าศรีสะเกษเนี่ย
ศรีสะเกษเออ เออ
เขาไม่ได้พูดศรีสะเกษนะเขาก็
เออ
ศรีสะเกษ
เออศรีสะเกษเออ
เออแมน
แล้วแล้วคำนี้เขาได้แต่แต่ใดมาศรีสะเกษ
คำไหน ไม่รู้แบบคนเขาเจ้าเนี่ยเข้าใจว่า
คน คนฟังเยอะมากเออคนพูดเยอะมาก
คนเขาเจ้าเขาเจ้าจะเข้าใจว่าว่าแบบบอกแบบว่ากินกินไปไปแล้วต้องออกแบบศรีสะเกษอย่างสินะ
เออ เออโอ้เขาจะออกกินกิน
เออก็คือกินไปเออ
กินเขาไปบ่
กินข้าวและบ่ ว่าท่านได้กิน
อ๋อเอา ขอบคุณค่ะ พี่น้องคะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนค่ะ คลิปหน้าจะค่อยว่ากันใหม่นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องน้องรถเมเดอร์น้องอิงกับลงมาแล้วค่ะน้องเห็นกินเขาวกินน้ำกับพ่อกับแม่นะคะเท่ากัน เอากลับไปแล้วโอ้จะเริ่มแล้วแต่ทำไมทำไมจัดระเบียบดีจังวันนี้ จะเริ่มแล้ว โรงงานจะเริ่มแล้วนะคะ พี่น้องสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ค่ะ พี่น้องไปแล้วค่ะ พี่น้องขาว่างหันว่านฝากคลิปพะนะเพราะลืมเบิ่งว่าเจะของว่าได้สี่นาทีอู้ยจ้าเอโรงงานกำลังเปิดค่ะ พี่น้องแม่หน่อยกำลังกำลังผลิต ผลิตโรงงานผลิตเงินกำลังเฮ็ด ผลิตมาไล่นะคะ มาไล่สวยๆนะคะคนไล่สวยๆของน้องนะคะ
สวยหน่อยไม่หน่อยเฮ็ดตามพะเยิ่มไปหน่อย
โอ้ยก็สวยทุกวันนั่นแหละอืมก็สวยทุกวันนั่นแหละ
พวงพอ
สวยเหมือนคนทำไงนั่นนั่น
ไปหนึ่งร้อย
<laughs> เอาไปถึงร้อย <laughs> ไม่เอาหนึ่งร้อยอีหลาก็ได้จะกินเข่าวค่ะน้องก็ได้กินเข่าวแม่กินเข่าวไป
ไข่ยองย่างจ้าบ่ทันได้อยาก
แม่ยังกินไม่น่ากินหรอบอก
พูดเมื่อกี้มีอยู่แต่บ่ทันได้อยาก
อ๋อแฟนคลับ แฟนคลับนำมาหอนหลังไว้ที่เลยแม่นำมาถ่ายรูปนะคะสวัสดีค่ะ ดีนะคะนำมาหอนหลังเวทีเลยค่ะพี่น้อง ได้ยัง น้องกำลังจะกินเขาวค่ะลาหน่อยกำลังจะกินเขาวได้แฟนคลับ มาขอถ่ายรูปนะคะอุ้ยน่ารักมากนะคะตอนนี้ข้างหนึ่งกำลังพอทศพลหิมพานต์กำลังแหล่นะคะ
อ่า
นี่เด้พ่อทศพล ไม่รู้เหมือนกัน ไม่ได้ยินหรอกมั้งพ่อทศพลบริเวณน้ำข้ามแก้วเป็นงูเขาอะน้องกำลังนะคะ แต่ไม่รู้ว่าเพลงอันนี้จะติดลิขสิทธิ์ไหมคะนะคะ เพราะว่า มันติดลิขสิทธิ์ว่าเฮ้อเพลง อันนี้มันเป็นเพลง อันนี้ได้เนาะบ่ติดดอก มั้งเดี๋ยวบ่ได้ยิน
มั้ง จ้ามั้ง
เพราะบ่ได้ยินชัดเฮาเอาเสียงเฮาดังๆเอา มันก็สิบ่ได้ยินเป็นคำดอกคันเฮาสิเอาเสียงเฮาดัง
ว่าว่าดูดูว่าจะจบ
เว้าดูๆเว้าดังๆเอาแม่นมันจังสิบ่ได้ยินเสียงเสียงแหล่เขาเจ้า เพราะว่าแต่เก่าเพลงทางภาคกลางมักสิมีลิขสิทธิ์นะคะ พี่น้อง มันก็เลยอันนี้ เอ้าปีเฮ็ดหยังไฟคือว่าสิเริ่ม
ไม่จะจะเปลี่ยน เพราะว่าพี่แกจะมาทำคลิป
อ๋อ เปลี่ยนเปลี่ยนมุมเหรอ
อันพี่แอดมินจะมาทำคลิปให้
อ๋อ โอเคอ่ะเอาเงินให้แม่ ไปไปกินข้าวกินน้ำอีหลาหน่อยท่านได้กินข้าวนะคะ แฟนคลับมาขอถ่ายรูปก่อน
แม่หน่อยของพ่ออุ๋งอิงนะคะ
เราก็นั่งเด่นทานะคะ
เก็บเงินแม่แม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กำลังสิแม็ก
กำลังสิแม่บอก
กำลังใส่ซองสิแม็ก
กำลังสิแปลงเพศ
อีหยังก่อ
กำลังสิแปลงเพศ
กำลังสิแปลงเพศไม่เป็นเมาดีแปลงเพศเท่านะ
บ่ได้เว้าน้ำหลายมือมื้อนี้สิแปลงเพศแล้วพี่น้อง
แม่แม่ปีมองมาหาเลยมาพี่มา
เอฟซี
โอ้ยคุณอ่ะ
ใกล้ๆมาพี่
เออแม่ปีว่ามาอ่ะ
มาพี่จะว่าอย่างฟังอ่ะนั่งนั่งนั่ง
อันนี้เริ่มแล้วเริ่มอีกแล้วเริ่มแล้ว
เริ่มแล้วอ่ะเอินกันแล้ว เอินกันแล้ว
พี่
โอ๊ยนั่งท่านี่ยืนท่านี่มันจะเซ็กซี่บ่นั่งดอก
มันโบเซ
นางนางผีก่อนมันยังสีสีบัดนี้ เอาให้เพิ่นบอกกันไปเฮ้าไปแล้วค่ะพี่น้องบัดนี้ปิดคลิปอีหลีแล้วบัดนี้พี่น้องสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ค่ะคลิปหน้าก็ว่ากันใหม่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น้องน้องให้ช่องน้องรถเมล์เราก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์เพจน้องรถเมล์ลำเพลิน Official ที่ Facebook ด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ